ศรีสุวรรณปลีกวิเวก ลาบวชวัดป่ามะไฟ ได้ฉายาทางธรรม สิริพุทโธ ศรีสุวรรณจรรยา ปลีกวิเวก ลาบวชถวายในหลวง ที่วัดป่ามะไฟได้ฉายาทางธรรม สิริพุทโธ แปลว่าผู้มีสิริอันเจริญ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ที่วัดป่ามะไฟ จังหวัดปราจีนบุรี นายศรีสุวรรณจรรยา ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน เข้าพิธีอุปสมบท ตามที่ได้ปวารณากับญาติๆว่าจะบวชเพื่อถวายในหลวง และบูรพมหากษัตริย์ไทย ในอดีตทุกพระองค์ บิดามารดาบรรพชนและผู้มีพระคุณ ถือศีลปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมเพิ่มเติม ได้รับฉายาเดิมเมื่อครั้งบวชครั้งแรก เมื่ออายุครบบวชว่าสิริพุทโธ แปลว่า ผู้มีสิริอันเจริญ มีพระครูภาวนาธรรมธารี สัมพันธ์ปุญญาปทีโป เจ้าคณะอำเภอเมืองปราจีนบุรีเป็นอุปัชฌาย์ในการลาบวชครั้งนี้ไม่ได้บอกใครมีเพียงครอบครัวเพื่อนสนิทและผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือมาร่วมอนุโมทนาบุญและร่วมพิธีอุปสมบทที่เป็นไปแบบเรียบง่าย กำหนดบวชเป็นเวลา สิบห้า วัน เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ เก้า วัน เก้า คืนที่วัดป่ามะไฟ ตลอดทุกวันคืนด้วย